Everybody ค่ะทุกคนค่ะทุกคนอีกแล้วทุกคนคือใครก็คือทุกคน
ทุกคน
ทุกคนและสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาเดี๋ยวแอมจะสอนวันนี้เดี๋ยวเมื่อกี้สลับกันแล้วจะมาเป็นแอมเนี่ยสอนวิธีการในการถ้าสมมติคุณอยากถ่ายคลิปสอนคน เป็นแนวเหมือนกับสอนแบบให้ความรู้อย่างเงี้ยอย่างบางคนนั้นมีธุรกิจแบบขายอะไรครับประกัน
อ่าฮะ
อ่าก็ต้องมีความแนะนำใช่ไหมว่าทำไมควรทำประกงประกันอย่างงู้นอย่างนี้หรือสอนสร้างตัวตน
วิชาการ
วิชาการเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเวลาทำคลิปสอนเนี่ยยังไงซึ่งจะสอนอยู่สองอย่างนะคะอย่างแรกก็คือเวลาถ่ายเนี่ยถ่ายยังไงนะคะ
อ่ะใช่ครับ
แล้วก็อย่างที่สองก็คือเวลาใช้เลือกใช้น้ำเสียง
อืม
ใช้น้ำเสียงยังไงดีนะฮะอย่างแรกสุดเดี๋ยวเวลาถ่ายนะฮะเดี๋ยวจะเห็นจากจอของน้องเบนนี่บุ๊คของแอมเนี่ยอย่างตอนนี้ก็คืออยู่ในโหมดวิดีโอใช่ไหมคะใช่ไหมคะใช่แหละทีนี้เมื่อเราอยู่ในโหมดเอ่อวิดีโอที่เราถ่ายเนี่ยวิธีการนะคะเช่นเคยแสงต้อง
ใช่ครับผม สวย
ธรรมชาติก็คือต้องอยู่ให้ถูกมุมอีกถ้าอยู่ผิดมุมปุ๊บอ่ะอย่างสมมตินะคะแอมยกให้ดูว่าผิดมุมของเยบุ๊กนะครับตอนนี้ อือหือ ไม่พูดเลยดีกว่า
แม่แรงไปไหม
แรงแรงมากเหรออย่างอย่างอย่างเมื่อกี้ก็จะมีความแบบหน้าก็คือจะดำปีมากนะครับอย่างตอนนี้ก็คืออ่ะสว่างสดใสพื้นเพไม่ได้สวยมากแต่สวยอยู่แต่ก็ยังดูแบบโอเคนะฮะ
โอเค องค์ประกอบไม่ต้องรก
อ่าใช่ทีนี้อย่างพออยู่ตรงเนี้ยค่ะวิธีการเนี่ย เวลาถ่ายเป็นข้อๆนะส่วนมากเวลาสอนหรือเวลาแนะนำเนี่ยเขาจะถ่ายไปเป็นข้อๆกัน
คัดคัด
คัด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 เพราะว่าบางทีพูดยาวๆลืมมันก็สามารถที่จะเป็นข้อๆได้อย่างสมมุติว่าวันนี้แอมกำลังจะสอนเรื่อง
อืม ได้
เอ่อสามวิธีการ จัดไฟยังไงสามวิธีการถ่ายคลิปยังไงดีกว่าให้แสงสวย
อ่ะได้
ให้หน้าเราสวยนะสมมตินะคะเวลาแอมพูดเนี่ยแอมก็จะพูดแบบหัวข้อออกมาก่อนนะฮะแล้วก็คัดหนึ่งทีก็คือถ่ายไปเป็นทีละ footage ทีละคำเลยอ่ะอย่างยกตัวอย่างนะแอมก็จะให้แสงบุ๊กอ่าบุ๊กพร้อมนะโอเคสามสองหนึ่ง
ใช่ ค่ะ
วันนี้นะคะแอมจะมาเล่าให้ฟังนะคะเรื่องสามวิธีนะคะในการถ่ายคลิปยังไงให้แสงสวยไปฟังกันเลยค่ะ
คัดครับนี่
สังเกตเห็นไหมคะว่าแอมพูดนะไปฟังกันเลยค่ะแล้วตัวเราเป็นไง
ค้าง
เป็นหินไปก่อนและตัดเกินไปนะคะถ่ายเกินไปเนี่ยประมาณวิถึงสองวิไว้
ใช่
เพื่อให้เวลาไปตัดเนี่ยมันตัดได้เนียน
อืม
มันก็เป็นแบบว่าแบบให้มันให้มันเนี่ย
เหลือไว้ดีกว่าขาด
เหลือไปดีกว่าขาดค่ะเพราะว่าถ้ามันขาดไปมันจะกลายเป็นชนฟุตกันแล้วมันจะไม่เลิศนะฮะ
<laughs> ใช่
ทีนี้แอมก็จะมาที่ข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม
ได้
สมมุติว่าข้อหนึ่งนะคะแอมก็จะกลับมาเพื่อแอมก็จะพยายามหาว่าเมื่อกี้แอมอยู่แบบประมาณนี้นะแอมก็จะมาถ่ายต่อว่า สาม สอง หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือคุณต้องถ่ายคลิปเนี่ยโดยที่ให้แสงธรรมชาติเนี่ยส่องหน้าคุณให้มากที่สุดแล้วคลิปคุณเนี่ยก็จะสวยแน่นอนค่ะ
คัดครับ
ค้างอีกแล้วเห็นไหมเนี่ยมันก็คือสามารถค้างได้โดยที่เวลาถ่าย
ตากล้องก็ยังค้างก็อยู่ด้วย
ก็ยังค้างอยู่ขยับได้ค่ะ <laughs> บางทีเนี่ยถ้าคุณถ่ายเนี่ยคุณสามารถถ่ายด้วยกล้องของคุณเองได้ยิ่งถ้าคุณมี Apple Watch คุณสามารถ control จาก
Record เลย
Apple Watch ได้ด้วยนะคะหรือนาฬิกาต่างๆที่มันเป็นตรงตามมือถือคุณหรือรีโมทที่มันเป็นรีโมทบลูทูธ
เออก็ อ่ะใช่
ก็สามารถที่กดถ่ายได้แล้วคุณก็ถ่ายแบบนี้ไปแต่อย่างของแอมเนี่ยแอมต้องการคุณภาพของคลิปเนี่ยสูงสุดเพราะฉะนั้นแอมก็เลยต้องพยายามถ่ายด้วยไงคะคลิปที่ถ่ายด้วยแบบตัวที่มันเป็นกล้องหลังเท่านั้นอย่างเงี้ยมันถึงจะเป็นตัวที่แบบโอเคนั่นเองนะฮะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างวิธีการในการถ่ายทำของเราทีนี้นะฮะอย่างสำหรับในในตัวเนี้ยพอเราถ่ายตัว
จ้าใช่
Footage เสร็จมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเก็บไปเป็นซีนแยกๆแบบคลิปหนึ่งคลิปสองคลิปสามคลิปสี่คลิปห้าอย่างงี้ใช่ไหมแล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็จะเอามาต่อเนื่องกันก็จะเอาฟุตมาชนกันฟุตที่หนึ่งชนฟุตที่สองชนฟุตที่สาม
ใช่
สี่ ห้าแล้วก็ไปตัดต่อใน CapCut ก็ได้การทำวิธีการเนี่ยมันจะเก๋กว่าวิธีการถ่ายคลิปยาวอยู่นิดนึงตรงที่ว่าพอคุณทำแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณสามารถที่จะเหมือนกับเอาฟุตมาต่อกันแล้วไม่เหนื่อยมาก
ขัด อ่าใช่
อย่างอย่างของถ้าคุณทำจนมืออาชีพเนี่ยเหมือนอย่างที่น้องบุ๊กทำเนี่ยคือถ่ายซีนเดียวยาวไปเลย
ยาวไปเลย และรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนใช่
ใช่แต่อย่างของแอมอย่างเคสเนี่ยถ้าคุณทำสอนเนี่ยคุณสามารถทำเป็นเหมือนกับซีนหนึ่งป้อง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 ก็ได้
บางทีอยากจะเปลี่ยน location ได้
ใช่ก็คือสามารถที่จะเป็นความแบบเปลี่ยน location หรือว่าเอออย่างสมมติเมื่อกี้ถ่ายเสร็จแอมอาจจะไปอีกมุมนึงอีกด้านนึงเป็นข้อที่สอง
อืม
ข้อที่สามไปอยู่อีกเพดานนึง
อารมณ์เหมือนแนะนำในอีเวนต์อ่า feel นั้น
ถูกต้องอ่าอย่างถ้าแนะนำในอีเวนต์เนี่ยจะเห็นภาพเช่นเหมือนแบบวันนี้จะพาไปดูบูธในอีเวนต์ก็พาไปดูบูธที่หนึ่งถ่ายเสร็จแล้วก็ไปบูธที่สองก็คือเก็บไปเป็น ไปเป็นไปเป็นท่อน
ใช่ไม่ไม่ ไม่ได้แบบ long take ขนาดนั้น
yes ก็ท่อนหนึ่งท่อนสองท่อนสามท่อนสี่เงี้ย
ท่อนฮุกไปครับ
ก็จะสามารถที่จะได้วิดีโอที่แบบสุดปังอะไรเงี้ยออกมาได้นะฮะทีนี้เมื่อคุณเมื่อคุณถ่ายคลิปที่มันจะเป็นการสอนกับคนเนี่ยคือหนึ่งในเรื่องที่สำคัญมากคือเรื่องของการใช้เสียง
อืม อ่าครับ
อ่ะน้องบุ๊คมีวิธีการในการแบบ อย่างอย่างจะเสียงนะอย่างแรกนะ ไมค์ต้องดี
ไม่ต้องดี
ไมค์ต้องดี วิธีการก็คือมีอยู่สองอย่างเอาไมค์แบบที่มันจะสามารถซื้อไมค์แบบที่ต่อกับมือถือเนี่ยได้เลยนะคะก็จะเป็นไมค์ที่ดีได้กับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไมค์ที่ดีมากๆนะคะคือไมค์ที่มาจากตัวโทรศัพท์มือถือ
อ่ะใช่
เพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยเขาต้องทำให้เสียงคนคุยกันอ่ะ
ชัด
มันดีเพราะฉะนั้นไมค์ในมือถืออ่ะดีมาก
ตัดเสียงรบกวนด้วยระดับหนึ่ง
ตัดเสียงเลยรบกวนด้วยระดับหนึ่งถ้าคุณอยู่ในที่ที่ไม่ได้เสียงดังมากมายเนี่ยคุณสามารถที่จะใช้ไมค์ใช้ต่างๆนานาอะไรเงี้ยค่ะได้เลยแบบ auto แบบที่ไม่ได้ยากมากนะคะฉะนั้นแอมแนะนำว่าตรงเนี้ยคือคุณใช้ใช้ไมค์จากตรงเนี้ยเลยถ่ายก็ได้แต่บางทีเนี่ยมันก็ต้องอยู่ไกลอยู่อะไรกันบ้างบางคนน่าจะเคยเห็นก็ใส่ AirPods
อ่าใช่ แล้วก็พูดกัน
AirPods ก็โอเคแต่มันก็จะมีอะไรใส่ในหูก็จะไม่ค่อยเลิศดีที่สุดก็คือใช้ไมค์แบบนี้
ใช่ อ่า
ใช้ไมค์แบบนี้ถ้าอยากจะทำคลิปสอนเนี่ยเสียงมันต้องได้
นิ่งๆ เพราะ บางทีเราพากย์แบบเนี้ย เสียงลมอ่ะมันเข้าพับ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 
ใช่ แล้วเสียงมันจะมีความแบบมันจะเฮ้ยฮุข้อที่หนึ่งมันจะมันจะมันจะเขาเรียกว่ามันโอเวอร์
อ่าใช่ครับผม
เสียงมันก็จะแบบโอเวอร์เกินไปนะฮะที่น้องบุ๊คมีวิธีการใช้เสียงยังไงไหมคะให้คนแบบสนใจ
สนใจเหรอ อย่างแรกตอนแรกๆต้องยอมรับว่า TikTok เรายังไม่มี character มาก
อ่าโอเค
เราจะพากย์ไปที่แบบว่าเนิบๆก่อน
เนิบๆก่อน
feel เหมือนแบบว่า
เนิบๆยังไงยกตัวอย่างหน่อยสมัยก่อน
สมัยก่อนนะสมมติครับ
สมมติรีวิวอาหารแบบสมัยก่อน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวกันที่ร้านอาหารครัวแล้วแต่จักนะครับเมนูในวันนี้เราก็จะเป็นอย่างนี้เลยแบบนี้
อ่า อันนี้ก็คือเป็นโทนเดียว
ใช่โทนเดียวแต่ว่าเน้นเน้นหางเสียง
ใช่แล้วก็เป็นโทนเดียวแบบที่ เน้นหาเสียงแบบอร่อยนะครับอ่าเหมือนอะไรเงี้ยเห่มือนแบบมี
อ่าใช
dynamic อันนี้คือเวอร์ชันนั้นแต่ทีนี้พอเราค้นพบว่า
ใช่
TikTok เขาชอบอะไรล้านวิวแรกเนี่ยมันมาจากคลิปที่พากย์ยังไงคะ
ทุกคนคือวันนี้เราจะมาที่คือทุกคนเราวันนี้เรามากินหมูกรอบซึ่งหมูกรอบเดี๋ยววันนี้เราทำจากที่คอนโด
อ่ะเนี้ยคือ
ไม้แตก
TikTok มันมีความต้อง energetic
ใช่
energy คือทำตอนนั้นบางคนรู้สึกว่า
ตื่นตัว
กำลังกำลังถ่ายอยู่แล้วก็ทุกคน
อะไรของเองวะเนี่ย
อะไรของมึงวะเนี่ย
ใช่ feel นั้น
ก็ก็ต้องมีแบบนี้มานะคะซึ่งในในการถ่ายเนี่ยอย่างถ้าสมมติเป็นสายของบุ๊กเนี่ยที่เขาเป็นแนวในการพูดในเรื่องของของกินหรือว่าอีเวนต์หรือหรือกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันก็ต้องใส่พลังงานเยอะ
อ่า อ่ะใช่ครับเพราะว่าทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเขา
ใช่
enjoy ไปกับเราเขาตื่นเต้นไปกับเราทุกวันนี้คือคนยังพูดอยู่เลยว่าอยากเห็นเสียงอยากเห็นหน้าตอนพากย์เสียง
ใช่ อ่าโอเค <laughs> ซึ่งเห็นแล้วเคยเห็นมากับตาแล้วก็รู้สึกว่าเอออีนี่มันต้องใช้หน้าเยอะดีนะแต่อย่างของแอมเนี่ยแอมก็ใช้วิธีการที่เหมือนกับแบบว่าพอเราทำคลิปสอนทีเนี้ยโทนเสียงของเราเนี่ยมันต้องเป็นโทนที่ทำให้
ของพี่แอมจะเป็นพูดสด
อ่ะคืออย่างของแอมแอมไม่ได้อ่านสคริปต์แอมเป็นคนไม่มีสคริปต์แอมก็จะพูดไปเลยจากความเข้าใจของเราในตอนนั้นฉะนั้นน้ำเสียงของเรามันจะเป็นเสียงอีกโทนหนึ่ง
อืม
มันจะเป็นเสียงโทนที่เหมือนกับว่าไม่ได้สนุกมาก
อ่ะครับ
แต่ไม่ได้น่าเบื่อ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยบางคนนะคนไม่รู้นะฮะแต่จริงๆคนก็พอจะรู้บ้างแหละเวลาร้องเพลงบางทีก็ใช้เสียงโทนหนึ่งถูกไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
เวลาพูดก็เสียงโทนหนึ่งเสียงในการพากย์ในการอะไรประมาณนี้มันคือเสียงที่มันมาจาก จากช่องท้องอ่ะมันคือแบบ
อ่าใช่ลมข้างน้อง
อู้อู้แบบมันเป็นเสียงที่แบบเสียงมันดูใหญ่อย่างเงี้ย
อือฮึอันนี้ก็เป็นใช่ครับ
มันจะดูเลิศ คือหลายๆคนที่ทำเสียงพากย์แล้วดูโอเคเนี่ยคือต้อง ต้องไม่ใช้เสียงที่มาจากคอถ้าเสียงมาจากคอแบบว่าทุกคนเลิศมากเลยนะอย่างเงี้ย
แล้วทำแบบเนี้ยจะเหนื่อย
เหนื่อยแต่ถ้ามาจากจากท้องของเราจากช่องท้องเงี้ยมันก็จะแบบเลิศ
จะเหนื่อย จะเลอ อ๋อจะเลอจะเลิศจะเลิศ
<laughs> จะเลิศด้วยแล้วก็เลยด้วยแต่มันก็จะมีความปังมันก็คือแนะนำว่าในการใช้เสียงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วเวลาพูดเนี่ยต้องมี
โอเค
dynamic จะกรี๊ดทั้งคลิปเลยบางทีก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเวลาเวลาที่เราพูดเนี่ยก็ต้องมี dynamic เขาด้วย
ใช่ครับ
ตอนเปิดสำคัญมากคือต้อง energy เต็มที่
ใช่
อย่างตอนเปิดถ้าไปดูคลิปแอมและคลิปน้องบุ๊กเนี่ยทั้งคู่เนี่ยคือตอนเปิดเราจะเหมือนแบบ แกเฮ้ยทุกคน
แล้วก็ห้าวิคำมันต้องดึงดูด
ใช่จริงๆสามวิด้วยซ้ำเลย
อ่ะ
สามถึงห้าวิเนี่ย
ไถ่ไวอย่างนี้ไถ่ไว
แสดงว่าเขาถ่ายไวประมาณ สามถึงห้า วิธีแรกต้องทำให้คนรู้เลยเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นที่มาที่ตอนเปิดมันต้องความลับ
อ่า
อร่อยที่สุด
พลาดไม่ได้
พลาดไม่ได้
รู้หรือยังอะไรอีกอะ
เออสุดปังอย่างเงี้ยมันก็จะมีมาหมด
<laughs> น่ากลัวสองคนแล้วนะ
เออ <laughs> มันก็ต้องมีแบบอะไรแบบนี้เข้ามานี่ก็คือตัวอย่างของการแบบใช้น้ำเสียงนะฮะทีนี้อย่างพอพอถ่ายของของแอมที่แอมบอกไปว่าเวลาที่เราถ่ายสอนเนี่ยฉะนั้นเวลาถ่ายเนี่ยแอมแนะนำนะน้องบุ๊กเอากล้องมาเนี่ยเวลาถ่ายเนี่ยคือตาเราอะค่ะสิ่งที่สำคัญนะฮะคือตาเราต้องมองเลนกล้องนะถ้าคุณจะสอนคนนะคุณกล้าที่จะมองตาเขาถ้าคุณหลบตาเขาก็คือคุณไม่รู้จริงแล้วถ้าคุณอยากที่จะสอนคุณต้องมองมองกล้องมองจิกเลนกล้องเลยแล้วก็แบบ คุยกับเขาจริงๆคุยกับคนตรงนั้นจริงเพราะว่าการทำการทำวิดีโอใน TikTok มันคือเราไม่เห็นหน้าคนที่เราคุยด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
การมองตาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็คือคุยกับเขาเลยเนี่ยครับก็ก็จะช่วยทำให้เวลาที่คุณสอนเนี่ยมันดูเลิศนะแล้วพอแสงธรรมชาติเสร็จสอนดูเลิศอีกทีเนี้ยก็มีความปังแล้วอันนี้มันก็จะไม่ได้ยากเกินกว่าที่ที่เราจะทำได้ถ้าอย่างเป็นวิดีโอของแอมเนี่ยพอแอมถ่ายแบบนี้เสร็จแอมก็จะไปใส่คำทุกคนก็จะเห็นจะมีการใส่คำเข้าไปด้วยนะคะถ้าไปตามดูในช่องเนี่ยใส่คำเข้าไปแต่ละซีนก็พิมพ์อธิบายเขียนอธิบายเข้าไปด้วยแต่ละซีนว่าเออเราพูดถึงเรื่องอะไรแล้วก็พูดถึงอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยทำให้เวลาทุกคนทำคลิปสอนเนี่ยมันก็จะปังนะคะทีนี้คลิปสอนก็มีหลายแบบอย่างอย่างเคสนี้เราก็เป็นแนวที่ เป็นคนมาเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะที่เราที่เราเหมือนแบบเป็นเป็นคนมายืนแล้วก็พูดเลยอย่างเงี้ยแต่ทีนี้สมมุติว่าเป็นแนวสอนทำอาหาร
อ่า
อ่าเดี๋ยวทีนี้เราเราจะลองไปทำให้ดูว่าถ้าเป็นแนวคลิปที่แบบสอนทำอาหารน่ะเราจะต้องใช้แบบ สอนแบบทำเงี้ยมี footage มีอะไรอย่างเงี้ยหน้าตายังไงครับเดี๋ยวเราก็จะแบบพาไปดูกันครับเดี๋ยวสำหรับในคลิปนี้ถ้าทำสอนเนี่ยสิ่งสำคัญคือเสียง
อ่าฮะ
แสงการถ่ายนะแล้วก็สายตาที่มองคนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากลองไปทำตามดูนะครับปังแน่นอนค่ะ